น่าจะพอทราบข่าวนะคะจากการมรณภาพของอดีตเจ้าอาวาสวัดลังกาที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะโดยทางด้านของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงสรงศพพระครูวิสิทธิ์สารคุณอดีตเจ้าอาวาสวัดลังกาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เวลา 16 นาฬิกานายสราวุธวรพงษ์ในอำเภอจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีน้ำหลวงสรงศพพระราชทานพระครูวิสิทธิ์สารคุณพระครูบุญมีกันตะสาโรอดีตเจ้าวาดวัดลังกาณวัดลังกาตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมรณภาพด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2563 เวลา 12:30 น.สิริอายุรวม 78 ปีพรรษา 53 โดยพระครูวิสุทธิสารคุณสำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาโรงเรียนบ้านทับสวายปีพุทธศักราช 2497 สำเร็จวิทยาฐานะขั้นสูงสุดนักธรรมเอกเมื่อปี 2507 ที่สำนักศาสนศึกษาโคกโพคาจังหวัดนครราชสีมาต่อมาได้อุปสมบทในวันที่ 6 เมษายน 2510 อีกทั้งยังเป็นพระครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมและได้รับแต่งตั้งดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดลังกาเมื่อปี 2537 โดยจะมีพิธีบำเพ็ญกุศลศพณวัดลังการะหว่างวันที่ 19 ถึง 25 สิงหาคมนี้นะคะและจะมีพิธีมอบสรีระสังขารให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ในวันที่ 25 สิงหาคมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาต่อไปค่ะ